สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้เราจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สามสิบเอ็ด วันกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก กันแล้วค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช ใครที่สนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ สมัครเรียนที่สยามดวงอะคาเดมี่ได้นะคะ มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่บอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์ เอ้ย จากค่าเรียนนะคะ บอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียน เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ประจำเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดามขอสับไพ่ก่อนนะ <coughs> ขออนุญาตผู้ที่ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก นะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับเอาจริงเอาจังกับการทำงานมากเลยนะคะ แต่ก็เป็นการที่ว่ามุ่งมั่นแล้วมันประสบความสำเร็จนะ มีคนคอยหนุนหลัง มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ บางทีเขาอาจจะช่วยเหลือคุณอยู่แบบลับๆก็ได้ ไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ แต่ว่าคุณก็รู้ได้ว่าคุณมีคนคอยช่วย งานในช่วงนี้ของของสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย ดูว่าจะต้องสู้ต้องลุยต้องเหนื่อยหนักกว่าปกติกว่าที่เคยทำมา แต่ถ้าอะไรก็ตามที่เราทำเหนื่อย แล้วมันประสบความสำเร็จหรือเหนื่อยแล้วทำให้ เขาเรียกว่าสวนกระแสกับวิกฤตตอนนี้ได้ก็ทำไปเลยนะคะ ถือว่าคุณโชคดี ในไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะ มันขึ้นมาว่าคุณกำลังมุ่งมั่นกับการทำงาน คุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง เป็นคนที่ชอบเอาชนะงาน หรือเอาชนะกับทุกสิ่งทุกอย่าง เอาชนะแม้กระทั่งโชคชะตา ในเมื่อตอนนี้วิกฤตแบบนี้คุณก็จะเอาชนะมันว่าคุณจะต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้ มีการคิดริเริ่มที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ถามว่าคนอื่นเขาอาจจะกลัว แต่สำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก กลัวไหม ทุกคนก็ต้องมีความกลัวอยู่นะคะ แต่คุณเป็นคนที่ ถ้าคิดจะทำแล้วจะต้องทำให้ได้นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า รายได้ของผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร รายได้ดีนะ มีรายได้เข้ามาหลายทาง หรือมีโอกาสที่จะมีคนส่งเสริมให้คุณนะมีรายได้ดีดีมากกว่าเดิมด้วยนะคะ แต่มาดูค่าใช้จ่ายล่ะ แล้วค่าใช้จ่ายเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายก็พอรับมือไหวนะ ถือว่า คนวันที่ ยี่สิบหก ไม่เดือดร้อนจนทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะรู้จักแบ่งแบ่งสรรปันส่วนที่จะเก็บได้นะคะ เพียงแต่ อย่าขี้ใจอ่อนจนเกินไป ด้วยนิสัยของคุณเป็นคนที่เวลารักใครแล้วรักจริงรักเอาเป็นเอาตาย รักแบบลุ่มหลง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณรักใครคุณจะหมดไปกับคนที่คุณรัก เพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังความขี้ใจอ่อนของคุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยโอบอ้อมอารีอยู่แล้วด้วยนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีอาจจะมีคนเข้ามาพึ่งพาคุณก็จะหมดไปกับตรงนี้ได้ แต่ถามว่าจะถึงถึงขั้นทำให้เดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนนะคะ ดวงของผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย จริงๆแล้วคนหนุนหลังของคุณเนี่ยควรเป็นเพศตรงกันข้าม จะสนับสนุนและส่งเสริมไปให้ดีขึ้นด้วยนะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดูงานสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ถ้าคนทำงานประจำอยู่ จะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ช่วงนี้อาจที่จะต้องยังอยู่อยู่นิ่งๆกับที่ ขั้นตำแหน่งอย่าไปหวังว่าจะได้เลื่อนไม่ตกงานก็บุญแล้วสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เนาะหรืออาจจะเป็นการที่ว่าต้องไปนั่งทำงานอยู่กับบ้านอยู่กับที่อาจจะรู้สึกเซ็งๆแต่ก็จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกเซ็งๆแต่สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบหกแล้วเนี่ยเขามีไอไอเดียอะไรดีๆแปลกๆอยู่ตลอดเวลานะถึงแม้เขาจะอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเขาได้ย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่เขาชอบมันก็จึงจะกลายเป็นว่าถ้าหมดโควิดไปแล้วเขาอาจที่จะมีไอเดียอะไรที่ทำให้เขาสร้างสรรค์ผลงานหรือว่าสร้างสรรค์รายได้เพิ่มขึ้นมาได้หรืออาจจะทำให้เจ้านายมองเห็นความ ความเก่งความสามารถของเขาเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ย ได้เจ้านายก็เจ้านายดีนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยต่อให้คุณทำงานประจำอยู่คุณก็ไม่เดือดร้อนคุณก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการตกงานแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ทำงานประจำล่ะเรามาดูซิว่าถ้าเกิดว่าทำงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวอยู่ช่วงนี้จะเป็นยังไงในเมื่อ ไอ้นั่นก็ขยับทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ขยับทำไม่ได้ จริงๆแล้วในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์คุณอยู่เพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องกลัวว่าธุรกิจของคุณจะผ่านพ้นไปไม่ได้หรือว่า มันจะแย่ไม่แย่นะคะมันมันยังมีการที่เรียกว่าคุณมีความคิดอยู่ตลอดเวลาคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความคิดริเริ่มใหม่ๆของคุณก็จะมามันก็เลยจะกลายเป็นว่า คุณอาจที่จะไม่ได้อย่างเดิมก็ยังทำอยู่แต่อาจจะเอาอย่างอื่นมาเสริมเข้าไปทำให้มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาดังนั้นน่ะคนวันที่ยี่สิบหกจึงกลายเป็นว่ารายได้มั่นคงอยู่นะไม่ลำบากเงินไม่ขาดมือมีโอกาสที่จะมีเงินเหลือเก็บด้วยซ้ำไปสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนะสวนกระแสมากๆเลยด้วยความคิดความอ่านของคุณที่ว่าคุณเป็นคนที่ช่างคิด เอ่อเขาเรียกว่าโปรเจกต์เยอะแต่ถ้าลงมือทำปุ๊บเนี่ย เป็นคนที่ลงมือทำช้าเพราะว่าจะต้องเรียนรู้ให้รอบคอบก่อนแต่พอลงมือทำแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าไปได้ดีกว่าคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบหกต่อให้เป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรามาดูเรื่องความรักของคนเกิดวันที่ยี่สิบหกกันบ้างคนเกิดวันที่ยี่สิบหกในช่วงนี้สำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคนโสดตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะถึงมีเข้ามาก็แค่มาเข้ามาแล้วคุณไม่เลือกนะคะมีมีคนเข้ามาแต่เข้ามาแล้วคุณไม่เลือกคุณไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครอาจจะยังไม่ตรงสเปคยังไม่ถูกใจก็ได้ส่วนคนที่ตรงสเปคหรือว่าถูกใจคุณเนี่ยตอนนี้ยังมาไม่ถึงเราเพราะฉะนั้นอยู่เป็นโสดต่อไปก่อนเนอะทำมาหากินไปอยู่คนเดียวช่วงนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่มีภาระมาในช่วงวิกฤตเรามาดูถึงคนที่ มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วบ้างล่ะจะเป็นยังไงช่วงนี้เป็นการช่วงที่เรียกว่าถูกเก็บตัวกักตัวอยู่กับที่อยู่กับบ้านด้วยกันก็ดูจะมีความสุขดีนะคะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าอารมณ์เย็นนะไม่ได้ไม่ใช่หมายถึงไม่ได้เป็นคนใจร้อนเลยแต่อาจที่จะค่อนข้างบ้างานไปสักนิดไปสักนิดนึง แต่คู่ครองของคุณก็ดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดี เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก แล้วครอบครัวถือว่าดีนะคะ มีความสุข เติมเต็มความรักให้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็งานก็เอากลับมาทำที่บ้านด้วย หรือบางทีมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ หรือบางทีก็ทำให้เขารู้สึกว่า เออ เวลาคุณทำงานเนี่ยมันเหนื่อยแบบไหน เขาจะได้เห็นแล้วเห็นด้วย เห็นการการทำงานของคุณด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องยิ่งดูแลเอาใจใส่คุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก จึงกลายเป็นว่าได้รับความสุข ได้รับ เอ่อ ได้รับความรักเพิ่มมากขึ้น คนรักคู่ครองของคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ พูดจาน่ารักน่าฟัง แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยขัดแย้งกับคุณน่ะ ต่อให้คุณอารมณ์ร้อนหรือบางทีหงุดหงิดกับงานมา เขาก็จะนิ่งๆ หรือบางทีเขาก็อาจจะพูดปลอบโยนให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าถ้าผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย ถ้าเกิดเขาเดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วเมื่อกี้มาดามพูดข้ามไปก็ขอย้อนกลับมานิดนึงเนาะ เกี่ยวกับรายได้ว่า ถ้าเกิดเขาเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วเขาจะไปพึ่งพาอาศัยใครได้ไหม ในเมื่อตัวเขาเองเป็นคนขี้ใจอ่อนพึ่งพี่น้องได้ไหม พึ่งพี่น้อง ถ้าถามว่าถ้าจะพึ่งต้องเป็นพี่น้องคนที่เขารักเรานะ ถ้าคนที่แบบว่าเคยพูดขัดแย้งกันหรือเรารู้สึกได้ว่าเขาไม่ชอบหน้าเราเนี่ย อย่าหวังไปพึ่งเขา เขายิ่งจะกระทืบซ้ำเราอยากให้เราจมดินลงไปเลย แต่คนไหนที่เขารักเราเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเป็นใยดูแลเอาใจใส่เราแล้วคอยช่วยเหลือสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้องไปพึ่งพี่น้องคนที่รักเรา ถ้าเขามีนะก็ไปพึ่งเขาได้ แต่ถ้าเขาไม่มีล่ะ ถ้าเขาไม่มีแล้วไปพึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม สำหรับคนที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็คุณแม่พึ่งได้นะ เพียงแต่ขออย่างเดียวขอให้บอก เพราะคุณแม่จะมองเหมือนว่าคุณมีเงิน เขาจึงได้ไม่ได้คิดที่ว่าจะถามไถ่ว่าตอนนี้สารทุกข์สุขดิบของเราเราลำบากหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลำบากจริงๆ เราพึ่งคุณแม่ได้ เพียงแต่เราต้องบอกให้เขารู้ล่วงหน้า หรือไม่เราก็ให้ไปบอกไปปรึกษาเขาให้เขารับรู้ว่าเออตอนนี้เรากำลังมีความทุกข์เรากำลังเดือดร้อนจริงๆ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากท่านนะคะ แต่ถามว่าคุณพึ่งคุณพ่อได้ไหม พึ่งได้นะ คุณพ่อใจดีดูแลเอาใจใส่คุณพ่อเป็นคนรักครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็พึ่งได้ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ถือว่าเป็นคนที่โชคดีจริงๆ และถ้าเกิดมีเพื่อนฝูงล่ะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไม่มีแล้ว แล้ว แล้วพี่น้องญาติพี่น้องที่รักเราสนิทกับเราเนี่ย เขาเกิดเป็นคนที่ฐานะไม่ค่อยดี แต่ไอคนที่ฐานะดี มันดันไม่ถูกกับเรา มันเกลียดขี้หน้าเรา เราไปพึ่งเพื่อนได้ไหม เพื่อนพึ่งพาพอได้นะคะ ไม่ถึงกับเรียกว่าได้เลยทีเดียว เพราะว่าเขาอาจที่จะเป็นคนที่บางทีพูดกับเราดูน่าฟัง พูดกับเราให้ความหวังเยอะแยะไปหมด แต่ถึงเวลาที่เราอะเดือดร้อนจริงๆอะเขากลับกลายเป็นว่าไม่ไม่อยู่สู้หน้าอาจจะหลบเรา ถ้าเราไปเกริ่นสักครั้งหนึ่งครั้งต่อไปอย่าหวังจะได้เจอเขาง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนฝูงที่จะพึ่งพาได้จริงๆแล้ว คุณควรพึ่งเพื่อนต่างเพศ ถ้าเพื่อนเพศเดียวกันเนี่ยพึ่งยากนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพของผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ อย่าเคร่งเครียดกับงานมากเกินไป บางทีเราอาจที่จะบางทีทำงานมาก เคร่งเครียดกับงานมาก เอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจังกับมันมากเกินไป จนทำให้มีการ ปวดหัว เป็นไมเกรนได้นะคะ อาจจะปวดหัวรุนแรงได้ ระวังการทำงานมากๆแล้วพักผ่อนไม่เพียงพอ ความดันก็จะมาเยี่ยมเยียนได้นะ อย่างถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะเป็นความดันต่ำได้ แล้วก็ระวังช่วงแขนบ่าไหล่ที่นั่งทำงานมากๆแล้วอยู่ในท่าท่าเดียวท่าเดิมๆมากเกินไป ใครอยู่หน้าคอมก็จะรู้ได้ว่าแขนวางพาดไว้ที่โต๊ะแล้วคุณก็ขยับแค่นิ้วเท่านั้นเอง มันทำให้เรารู้สึกตัวอีกทีแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกเดือนทุกปีผ่านไปเรื่อยๆ นานวันไปคุณจะรู้สึกตัวอีกทีก็คือยกแขนแล้วปวดไหล่ปวดแขน ทำให้กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงทำให้ไหล่ติดได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสควรออกกำลังกายบ้าง อย่าไปเคร่งเครียด อย่าไปมุ่งมั่นเอาแต่การทำงานจนไม่ได้ดูแลถึงเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องโรคหัวใจได้ โรคหัวใจในที่นี้อาจที่จะกลายเป็นว่าเราพักผ่อนไม่พอแล้วเอ่อกินอาหาร ไม่ได้ดูว่าอาหารที่กินมีคุณภาพหรือเปล่า มันก็เลยจะทำให้ เส้นเลือดอุดตัน ไขมันอุดตันเส้นเลือดได้ส่งผลให้เรากลายเป็นโรคหัวใจได้นะคะ ระวังเรื่อง เรื่องกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะ ระบบกระเพาะปัสสาวะนิ่วในถุงน้ำดีอะไรแบบนี้ว่ากั้นฉี่มากเกินไป หรือว่า นั่งทำงานนานเกินไปลำไส้ไม่ได้ขยับเขยื้อนถ่ายไม่เป็นเวลา สองวันสามวันถ่ายทีก็ควรจะดีท็อกลำไส้ก่อนที่ลำไส้จะอุดตันนะคะ นอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไร ถือว่าสำหรับบางคนเนี่ย คนที่เขาบ้างงานจริงๆเนี่ยเขาจะลืมลืมนึกถึงสุขภาพตัวเองหรือว่าตัวเองนั่งทำงานอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเราจะมานึกถึงได้ เราจะมารู้สึกตัวอีกทีเหตุการณ์มันก็ผ่านไปบางทีเป็นห้าปีสิบปีแล้วมันก็เป็นการเขาเรียกว่าสะสม พอมันเป็นหนักแล้วเราถึงจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น แต่ตอนที่มันสะสมแรกๆเนี่ยเราไม่ได้ไปสนใจมันไงถ้าเราสนใจมันสักนิดนึงเนี่ยมันก็เราก็ เราก็จะสามารถกำจัดเอามันออกไปได้ไม่ให้พังผืดมันไปเกาะนะคะ เพราะฉะนั้นควรออกกำลังกายซะหน่อยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก ด้วยตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีวาทศิลป์ทางด้านการพูดพูดเก่งติดต่อเจรจาสื่อสารเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานของคุณจึงไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะตกงานหรือการทำงานของคุณไม่ต้องกลัว หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่ต้องกลัวที่ว่าธุรกิจของคุณจะ drop เพราะคุณเป็นคนที่ หัวคิดพลิกแพลงดีนะคะ เป็นคนที่เอ่อเรียนรู้เจลเอ้ยขออภัยค่ะเรียนรู้เร็วครูพักลักจำก็เก่งนะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก นั้นเรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภมีไหม มีเหมือนกันนะ แต่มันเป็นโชคลาภที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องถูกหวยหรืออะไร มันเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการมากกว่า หรืออาจจะเป็นโชคลาภที่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมเรานะคะ จากการที่เรียกว่าเราเป็นคนที่พูดจาดีพูดจาน่าฟัง บางคนอาจจะมองเหมือนว่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยเจ้าชู้ซะด้วยซ้ำไป เพราะคุณมีเสน่ห์ทางด้านการพูดอ่ะ พูดอะไรทีเนี่ยคนเชื่อถือ หรือบางทีพูดอะไรออกมาทีคนก็แลดูรู้สึกว่าน่ารักน่าฟังไปซะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันนี้แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ